สวัสดีครับโจซังแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาดู รถหกล้อนะครับ NKR นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ ครับสภาพยางนะครับสวยทั้ง6เส้นนะครับ และนี่ครับใหม่ครับ ไม่มีผุ ไม่มีบวมนะครับไม่มีดามครับ ยางสวยเต็มหมดนะครับ ดูห้องโดยสารนะครับทุกอย่างครบนะครับ แอร์เย็นนะครับ power turbo ครบหมดนะครับสภาพสวยครับห้องโดยสารครับ กระบะนะครับเป็นกระบะเหล็ก พื้นนะครับพื้นกระบะจะเป็นไม้นะครับ อันนี้นะครับเป็น รถ ห้างแท้นะครับ พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ สภาพโดยรวมแล้วสวยครับ รถสภาพสวยครับงามครับวันนี้ NKR นะครับ130แรงม้า เป็นรถปี52นะครับ สภาพสวยครับ ความยาว 4.3 เมตรนะครับ 4 เมตรครึ่งนะครับ เครื่องนะครับเครื่องแน่นนะครับ ไม่มีไอไม่มีดันนะครับเครื่องดี สภาพสวยครับ ดูอีกทีนึง โดยรวมโอเคครับ